นางเอกดังพิงกี้สาวิกาไม่ติดหรูนั่งกินข้าวแลงกลางทุ่งนา เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทางศาลให้ประกันตัวนางเอกดังพิงกี้สาวิกาชัยเดช ในเวลาต่อมาก็ได้มีข่าวดีอีกครั้งหลังทางด้านศาลอนุญาตปลดกำไล EM หลังพิงกี้สาวิกา ได้ยื่นขอให้ปลดกำไร EM เนื่องจากเพื่อความสะดวกในการรับงานแสดง และต้องบอกเลยว่าตอนนี้พิงกี้สาวิกากลับมาสดใสอีกครั้งแรก แถมตอนนี้เจ้าตัวยังได้กลายเป็นเจ้าแม่แห่งวงการ TikTok ไปแล้วออกมาทำคอนเทนต์อยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดทางด้านพิงกี้สาวิกาโพสต์รูปภาพนั่งกินข้าวอย่างเรียบง่ายวิถีชาวบ้าน พร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า มาเด้อ กินข้าวแลงกันเด้อ เรียกได้ว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยทีเดียว